อ่ะถ้าพี่คิวโค้ดก็ไปเลย
ไปเลย จัดไปจัดไป
นี่ไลฟ์กูมาแบบสบายๆครับผมนึกกูฟังที่ลูกทุ่ง
ไอ้นี่ไอ้วอ Warzone นี่ถ้าถ้ากูจะเล่นกูคงต้องซื้อเกมเต็มมาถ้ากูเล่นกูจะเล่นโหมดมัน multiplayer มากกว่าโดดร่มไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบอะ
กูกูไม่ชอบ ส่วนใหญ่กูเล่นดาราซาอะดามาซาอะ
อะไรวะ
ดี เอ็ม ซี อะด่านก็ส่วนใหญ่กูเล่น
Thank you.
ดี เอ็ม ซี ไง
อ๋อดีดี
มันมีทั้งคนและบอสและผสมกันปนเปแล้วก็ยิงมั่วอะไรเป็นอะไรบ่
ไว้เพื่อน
ดี เอ็มซี
Enemies ahead.
อ่ะ ดี เอ็ม ซี ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะ
มันมันเน้นมันเน้นเหมือนไป
มัน
ไปลงภารไปรับภารกิจอะไปหา
ไปฟาร์มเว้ย ไปฟาร์มเว้ย
ไปฟาร์มแล้วก็ เก็บปืนไว้ เนาะแล้วก็มันมันจะมีภารกิจไปเก็บตังค์เก็บปืนเพื่อเอามาปลดล็อกไอ้
ถ้า อืม
ต่อต่อไปตัวไงต่อไว้ใช้ต่อต่อไปไง
ถ้าเกิดมึง
มันค่อยๆเก็บทรัพยากร
ถ้าถ้ามึงสามารถรอดมาจากด่านนั้นได้มึงก็จะได้ของชิ้นนั้นไปเลยเว้ยแต่ถ้ามึงรอดไม่ได้ของมึงก็ตกไง
ถ้าถ้ามึงเอาของไปแล้ว
แล้วของมึงก็หาย เออประเด็นไม่เป็นอย่างนี้เว้ย
แล้วมันกลับเออ แต่กูก็เล่นนะกูเล่นไปมือเปล่านะไปเก็บปืนเอาทางหน้า
อืม
กูก็เล่นมือเปล่าเหมือนกัน
ฮาว น่ะ
อืมน่าสนใจแฮะ
มาถึงก็เล่นด่านใหม่เลยโว้ย
ด่านใหม่เลยเหรอ กู เล่นเป็นแท้งว่ะ
Enemies ahead.
กูเล่น
กูไป ขิง skin ใหม่กูได้มา
กูเล่นกูเล่น
ใครมาวะ
เจ๋ง
กูเล่นเป็นซิกมาแล้วกัน
มอต้า
กูขอเล่นเป็น ซิกมาก่อน
กูยังกูยังเล่นอาร์เชอร์เดี๋ยวมึงดู skin ใหม่อะ
อยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะไหนวะไหนวะ
Is a sign of a mature warrior.
อ๋อ
กำลังโหลดอ่ะ กูเล่นขิงเฉยๆอะกูกูเล่นอาร์เชอร์เป็น
แอลเอ็มจี หกสิบนัดเจ๋งครับ
อันนี้ด่านใหม่
สโมกเกรเดต
Hello.
โอ้โห พี่แกยิงกันตรงนู้นนะ อุ้ย
มันอยู่ไหนวะ มันจะออกมาจากตรงไหนวะ
ออกจากนู้นอ่ะ
จริงจริงจริง เฮ้ย ไอ้ปืนกระบอกนี่
เฮ้ยจังแรด
เฮ้ยคุณ reload reload reload
พี่มาเล่นแทนสไนได้เนาะ ถ้าเจอคน
reload
อยู่จุดนู้น โอเคครับ เออเอานี้ดีกว่า
คิวมาคิวมาคิวมาถอย กลุ่มนั้นเลย support
ไอ้ห่าเอ้ยกูโดนไอ้นี่กูโดนแฮกไอ้สัส เหี้ยโดนแฮกไอ้เหี้ย skill ใช้ไม่ ได้
That was not the expected result.
กูสั่งมอสหาลงได้นะ
แม่งโคตรน้อยเลย เอาตกชิบหายเลยสัส
มันเก็บมาทำไมนะกูงง
ไอ้เหี้ย
มุมค่อนข้างเปิดเลยครับตรงนี้รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย เป็นไงเพื่อน
ไอ้แฮกวะ
ซอมบ้า ไอ้ ป่าคายสาระสัง
ไอ้เหี้ยอัดคลิปกระตุกไอ้สัตว์
ซี พี ยู มึงมาไว้
ไอ้เหี้ย
หกขอหกเทรดโอ้ซื่อๆว่าบ่ไหวแล้ว
ไอ้สัตว์ ปาระเบิด
ในอันสองพันสามนี่นะ ยิ่ง ซี พี ยู F ตัวนี้
นี่คอมสมัยก่อน
ขยะแป๊บนึง
ช่วยกูหน่อย help me help me help me
วิ่ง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 
ปาระเบิดมั่วเลย
โอ้ยกูผ่านจุดเสี่ยงตายมากไอ้เหี้ย โอ้โหนั่นไงกูมาแล้ว
ไม่โดน
ในบ้านในบ้าน
ไปเลยตะฮอไปเลยตะฮอ คิวระวัง อืม
เฮ้ยสวยเพื่อน
รำคาญชิบหายเลยแม่งแฮกกูไอ้เหี้ยรำคาญจริง
ยิงใครไม่ค่อยโดนเลยวะ เสียงอยู่บนหัววะคิว
โอ้ยหิวหิวหิวไปไหนวะ
โอ้ยตายหาไปแล้ว ไม่ไหววะ เปลี่ยนตัวดีกว่า ได้อยู่ อีกสิบวิสุดท้าย
เพื่อนมันจะไปนู่นเหรอ
เกนจอยมา เบื่อซัมบ้าวะ
Thank you.
ประมาณซัมบ้า
จบแล้ว
ชนะแล้วเว้ย
ชนะแล้ว
เอ๊ะ damage ฆ่าได้หกตัวเหลือเชื่อมาก
เอา เบอร์สี่บายูไอ้เหี้ย โดนหมอกดาวเลย
เจนจิได้
อ่ะเดี๋ยวผมจะเด้ง
เจนจิแม่งโคตรโคตรเนียนเลยสัส
อืม ไม่อยากไม่รู้มาทีมไหน skin นี่ก็มีนะ skin เขียวอ่ะ
เหรอ